นี่ ตามด้วยหมูยอ หมูยอนี่ลักษณะการหั่นนี่คุ้นๆนะ
หั่นเหมือนร้านเจเปิ้ล
<laughs>
หั่นเหมือนกัน
หั่นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
หั่นเหมือนกับเจเปิ้ลนะ
เมื่อวานปูม้าเราเหลือไหมลูก เหลือ อยู่ข้างล่างใช่ไหม ไม่หมดเลย
ตามด้วยปูม้านะ
ไข่ด้วยนะ
นี่มีไข่ด้วย ลอง โหเนี่ยอากาศร้อนมาก
ของตัวเองเผ็ดไหมคะ
เพิ่มหอยนางรมนะครับ
ไม่เอาเผ็ดมากเนาะ
เอาตอนกลางก็ได้
친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나도 내가 변한 줄 몰랐어. 너 때문에 내가 변한 줄 몰랐어. 예뻐져라 예뻐 져 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져 예뻐져라 예뻐져 그 누구 도 다가올 수 없게
หอยนางรมหอมไหม ปูม้าน่ากินเนาะ
น่ากินมาก
예뻐져 yes.
นี่เป็นยำไข่ปลาหมึกนะครับ100 บาทใช่ไหมน้องบิ๊ก แต่ถ้าจะเป็น2ไข่ก็เพิ่ม50 บาท3ไข่ก็50 บาท เพิ่มไข่ละ50นะ
예뻐지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어 뚜루뚜 뚜루뚜 보다 완벽하게 뚜루뚜 뚜루뚜 너를 갖고 싶어 뚜루뚜 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 오늘도 널 만나러 갈 생각에 너무 가슴이 떨려오는 걸 널 만나면 무슨
ยั่วไหมหนู
말을 해도 어떤 표정을 지어야 할까 고민이 돼.
แต่เมื่อวานพี่หนุ่มก็ยั่วไป ชุดและยั่วนะเมื่อวาน น้องบิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
เปิดลูกกระทุบกีบเลย
<laughs> ทุบกีใคร
ทุบกีคนดู
เหรอ นี่ เปิดร้านใหม่นะให้ดูครกดูสากนะดูไหนะ เดี๋ยวนี้ขายเสร็จแล้วมุดลงไหให้ดูหน่อยดิ
หายเอาไว้ใส่ผู้ชายไม่เห็นหรือไงโพสเฟซบุ๊กอ่ะ
หยิบกระดาษจดได้เลยนะครับ อ๋อเห็นอยู่ครับ
เออ สมมุติลงได้ไงผู้ชายจับยัดเข้าไปกลับบ้าน คน
จับผู้ชายลงไหนะ
ขา ปลาร้าไหมคุณพี่ขา
เออยำยกร้านไม่ใส่ปลาร้า
ค่ะ
ไอเล็บมือนางใส่อะไรหนูเดินมานะ
ได้ค่ะ
อะไรนะด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะ
ด่าเบาๆชักกะหรี่ได้อยู่
พี่หนุ่มชอบกินนะช็อกโกแลต
กระเป๋าน่ารักไหมคะ
น่ารักมาก FC บอกกระเป๋าน่ารักมากนี่ กุชชี่นะ
Gucci belt ค่ะไม่ใช่ Gucci Gucci belt
นี่เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบก่อนนะครับ อันนี้น้ำตาลสูตรอะไรนะ
พระบิดาเจ็ดป่าช้า
พระบิดาเจ็ดป่าช้านะนี่
ที่เราคิดถึงเจ๊แตง
ลงไหไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบก่อนนะครับ
อันนี้ปลาร้าป่าช้าแตก
อะไรนะ
อันนี้ปลาร้าป่าช้าแตก
อันนี้ปลาร้าป่าช้าแตกเดี๋ยวมาดูเทกัน นัวๆข้นๆเลยนะเดี๋ยวมารอปากโอ่งนะ
เดี๋ยวเจ๊กีได้ลูกน้องเพิ่มก่อน
ครับ
เอากระบวยอาม่านเดียวไปหญิง
ดูวัตถุดิบรอนะครับเดี๋ยวเจ๊กีไม่ทันเทนะ
เฮ็ดเสร็จกูแล้ว เดินเดียว
ลืมอีกแล้ว
เดียว
นี่น้ำปลาร้าประชาแตกนะนี่ เดี๋ยวนี้เรามาดูนะเปิดซิงบินแรกนะเป็นเมนูอะไรนะ
ร้าน20 บาทแถวนี้ก็ไม่มีด้วยนะ
หน้าปากซอยบ้านพี่หนุ่มเลย นี่ก็จะเป็นจกกียกร้านนะเปิดซิงบินแรกนะครับ แล้วก็มีอะไรชุดเล็กอีก3ชุดไม่รู้นะ FC บอกตามมาจากสมุทรปราการเลยนะมาสั่งชุดนี้เซตนี้นะครับ นี่ไข่ปลา ไข่ปู เมื่อวานจกกียกร้าน FC คอมเมนต์มาลืมใส่หอยนางรม
เขาไม่เอาหอยนางรมโคมินด้วย
อ๋อเขาไม่เอาหอยนางรมนะครับ
ไม่ลืมหรอก
อ๋อลูกค้าระบุมาไม่เอาหอยนางรมนะ
ไม่เอาหอยนางรม ใส่ไปเขาก็สาบกีเจ๊อีก เขาไม่กิน
<laughs> นี่แล้วก็จะมีกุ้งสด กุ้งสุกนะครับ ตามด้วยหมูยอ หมูยอนี่ลักษณะการหั่นนี่คุ้นๆนะ
หั่นเหมือนร้านเจเปิ้ล
<laughs>
หั่นเหมือนกัน
หั่นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
หั่นเหมือนกับเจเปิ้ลนะ
เมื่อวานปูม้าเราเหลือไหมลูก เหลือ อยู่ข้างล่างใช่ไหม หมดเลยนะลูก เออเดียว
ตามด้วยปูม้านะ
มีไข่ด้วยนะ
นี่มีไข่ด้วย
หอยนางรม
โหเนี่ยอากาศร้อนมาก
ของตัวเองเผ็ดไหมคะ
ไม่เอาเผ็ดมาก
ตามด้วยหอยนางรมนะครับ
ไม่เอาเผ็ดมากเนาะ
เอาปานกลางก็ได้
หอยนางรมหอมไหม ปูม้าน่ากินเนาะ
น่ากินมาก
มันมีไข่ เช็คก่อนว่าลืมอะไรหรือเปล่า ลืมยังไง
ครบแล้ว
แล้ว ก็มาสุดท้ายนี่ค่ะ
แถมไข่ปลาไปอีก
จะได้ถูกใจ
อ๋อ จะได้จุกๆนะเจ๊กีบอกนี่
ก็เลยมือนางเนาะ
ขยำเล็บมือนางอีกแล้วนะครับ
ยำ ปลาร้าไม่ปลาร้า
อันนี้ไม่ปลาร้าน้องบิ๊
ไม่ปลาร้าค่ะ
ไม่ปลาร้าเดี๋ยวไปดูครกไม่ปลาร้านะครับ มีสักวันไหมที่จะไม่ลืมอะไรเลยอ่ะ เคยมียัง
ไม่มี
ไม่มีนะต้องลืมนะครับ นี่คือ signature ของเจ๊กีเลยนะ
ไอโอ๊ตมันก็เข้าพึ่งไม่ค่อยได้เหมือนกัน โสดดีกว่าเนาะ
อะไรนะ
โสด
นะหน้ามาพูดในกล้องนี้
เลิกแม่งให้หมด โสดอย่างเงี้ย
<laughs> มีก็ใช้อะไรไม่ได้ ติดต่อยากเหรอ
ใช้ได้อยู่บางทีบางทีก็ใช้ไม่ได้ไม่รู้งง
อ๋อ
ทีเรื่องอื่นชำนาญการ
คลิปนี้น้องโอ๊ตโดนแล้วนะ <laughs> ออกสื่อเลย โดนออกสื่อเลยนะครับ
มันเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
หอบเสื้อผ้ากลับบ้านแล้วก็หอบกลับมาคืน ยาอ่อน
นี่ออกสื่อเลยนะ
เออด่าแม่งเลย
<laughs>
ใครทีมน้องโอ๊ตก็ทีมไปเลย จะได้ไปอยู่ด้วยกัน
เออ จัดแยกทีมกันไปเลยนะ
แยกไปเลย
ชิมชิมชิม
ของพี่แยกน้ำทั้งสองไงเนาะ
ผ่าน
ขอบคุณเลยเถอะ มาลูก ต่อไปปลาร้า
เดี๋ยวไปดูครกนู้นนะ นี่เป็นปลาร้านะครับเอาโกยเข้าโกยออกเอา
ลูกค้าบอกเผ็ดน้อยอันเนี้ย
อ๋อ
ก็เลยไปด้วยกันไม่ได้
<laughs>
แต่ก็สลบ
20 บาทค่าน้ำพี่เต้พี่พูดนะ
ค่าอะไรนะ
ค่าน้ำ
นะวันนี้ลืมกระบวยมานะใช้ทิ้งต้องล้างทิ้งนะครับ
พี่ก็ไม่เห็นนะอยู่ข้างหน้าบ้าน
ขี่รถตกหรือเปล่าเมื่อวาน
ไม่มันอยู่ในนั้นแหละ
ใช่อยู่หลังบ้าน
มันมีอะไรทับกันอยู่หรือเปล่า
กลิ่นน้ำปลาร้า
หอมไหม
หอมมาก
ร้อนเนาะ
ร้อนร้อน ไม่รู้ว่าน้ำปลาร้ากับแก้มแม่ค้าไหนหอมกว่ากันนะ ฮะหนู
ไม่มีอะไรหอมตรงเนี้ย
ฮะ
บูดอยู่
บูดเหรอ <laughs> อุ้ยดูทำนาย เป็นไงเป็นไงหนู
มันเข้มข้น ชิมทีต้องสะดุ้ง อร่อย
อร่อยให้บอกต่อนะถ้าไม่อร่อยให้เงียบไว้ เนาะ <laughs> นาวินนะ
เงียบไปเลยนะ
ไม่ต้องบอกใครเหยียบได้เหยียบนะแต่ถ้าอร่อยบอกต่อๆกันไปเลยนะ
เหยียบได้เหยียบ บอกไปเลยไหมว่าอะไร
แต่ถ้าไม่อร่อยเก็บไว้ในใจนะแล้วโยนทิ้งไป
เงียบเลย <laughs>
<laughs>
ของตัวเอง580 บาทค่ะ580ค่ะ
สแกนจ่ายนะ
ได้ค่ะ
ด้านนี้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ตั้งใจมาจากสมุทรปราการเลยครับ
มาซื้อของตรงนี้ก็เลยแวะมา
อ๋อเลยแวะมานะ
ถอดเสื้อเลย จะได้ยิน
อะไรนะ
บอกแกถอดเสื้อ
ร้อน
แน่นอน
เหมือนฝนจะตกนะว่า
โอ้หีหมาใส่มะนาวไปแล้วเนาะ น่าใส่ไปแล้วแหละ ของพี่แยกน้ำไหมคะ ไม่
คลุกไปเลย
คลุกไปเลยเนาะ
ไหนเป็นไง
อร่อยอร่อย อร่อยแบบแปลก
อร่อยแบบแปลกๆนะ นี่เป็นยำไข่ปลาหมึกนะครับ100 บาทใช่ไหมน้องบิ๊ก
ๆ100ค่ะ
แต่ถ้าจะเป็น2ไข่ก็เพิ่ม50 บาท3ไข่ก็50 บาท
ใช่ค่ะ
เพิ่มไข่ละ50นะ
ยั่ว
ยั่วไหมหนู
ยั่ว
แต่เมื่อวานพี่หนุ่มว่ายั่วกว่านะเมื่อวาน
ยั่วเพศอย่างนี้
ชุดนะยั่วนะเมื่อวานนะ
ยั่วเพศ
ฮะ
ชุดยั่วเพศ แล้วก็ อะไรอีกนะยำหอยนางรมไม่ปลาร้า
นี่เดี๋ยวไปดูหอยนางรมไม่ปลาร้านะแต่น้ำยำทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นะ
อันนี้คลุกไปเลยนะ นี่ให้ดู
อืม
จะไปดูโรยหอยนางรมด้านหน้านะ
แบน ใช่ใช่ไหม
ผู้ชายใช่ไหม น้องถามผู้ชายใช่ไหมนี่นะ
ลูก
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
เอาไปแล้วเหรอ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ
ยังไม่ทันด่าคนเลย
น้องบิ๊กขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ